ครัวจิ๋ว อี พี สองกลางทุ่งนาวันนี้มากับเมนู
ผัดกระเพราหมูสับ ไข่ดา
ไข่ดาวเย้วันนี้กลางทุ่งนาอีกแล้วครับครัวจิ๋วของเราขั้นตอนแรกเราต้องจุดไฟทำไข่ดาวก่อนครับปุ๊บอ้าวตั้งกระทะครับตั้งกระทะตั้งเตาครับอ่าขั้นตอนนี้อยู่ในการดูแลของผู้ปกครองเติมน้ำมันสำหรับทอดไข่ดาวครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บไข่
ว
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
ดาววันนี้เรามากับไข่นกกระทาเพราะว่าเหมาะกับครัวจิ๋วนั่นเองครับ
นกกระทา
อ้าวเราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะหรอกครับพอแล้วครับ
พอแล้วพี่ปื้มทอด
โอ้ยน้องโปรดน้ำมันร้อนแล้วนะใส่ไข่ดาวลงไปเล
อ่าใส่เลยครับ
ย นี่ไข่ดาวไข่ดาวเทครับ
ใส่เทลงไปครับ
โอ้สวยเลยครับสวยมาก
อ่าพี่ปื้มเท
ตะหลิวน้องโปรดอยู่ไหน
ตะหลิวตะหลิว
นี่ครับ ครัวจิ๋วจริงๆนะครับนี่ไข่ดาวโอ้ไข่ดาวกรอบมากครับเพื่อนๆนี่
ว้า ฟูๆเลย
กรอบแล้วน้องโปรดพลิกด้านอ้าวตะหลิวจิ๋วจับกระทะด้วยครับ ขั้นตอนนี้ ผู้ปกครองดูแลด้วยครับ
อ่า โอเค
นี่ ว้าว <laughs> ทำไมล่ะเพราะว่า
ไฟแรง
มีน้ำอยู่ในไข่ครับทำให้น้ำมันกระเด็นนะครับอ้าว
แม่ทำเองได้แล้วได้แล้ว
พี่ปื้มได้แล้วพี่ปื้มเทค่อยๆเทเทตำๆ
เบา
เทตำๆแล้วถอยห่างนิดนึงเทเลย
สวัสดีแล้ว
อ้าวโอเค <laughs> อ่ะ
ไม่ทำเอง
โอเคพลิกด้านครับโอ้ไข่ดาวน่ากินมาก
ๆนี่ของพี่ปื้มจะเสร็จแล้วนะ
ใช่ครับอ้าวขั้นตอนนี้ก็มีน้ำมันกระเด็นนิดหน่อยเจ็บนิดหน่อยใช่ไหมครับ
อ่าพี่ปื้มเอาขึ้น
ชีวิตจริงเราก็จะโดนแบบนี้แหละครับพี่ปื้ม
อ่าเราต้องระวัง
เราต้องระวังนะ
เวลาเราเอาขึ้นเราทำอย่างนี้นะให้น้ำมันมันเสด็จ
ให้น้ำมันเสด็จน้ำมันหน่อย
เอานี่เข้ามาใกล้ๆ แล้วเราเขี่ยลงแบบนี้ได้เลย
โอ
เราจะเอาไว้ท่านี้
้
ต่อไปเราจะทำอะไรครับ
ต่อไปทำผัดกะเพราผัดกะเพราเด็กๆต้องใส่ กระเทียมกับพริกใครใครชอบเผ็ดครับ
มาเดี๋ยว ผมไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเผ็ดใส่กระเทียมหน่อยครับเราต้องเตรียมด้วยอะไรครับ
กระเทียมคร
กระเทียมกับพัริกครับ
บอ่าน้องโปรดโขกเลย
พี่ปื้มไม่กินพริก
เปเปอร์ไม่กินพริกใส่แต่กระเทียมนิดหน่อยใช่ไหมครับโขลกแล้วนี่น้องโปรดโขลกกระเทียมครับ ครกเราก็ครกจิ๋วนะครับเพื่อนๆ
เบาครับ เบาครับ
ระวังครกแตกนะครับ
อ่าพอพอ
อ๋อ กลิ่นแรงใช่ไหมกระเทียม
อ่าพอแล้วนะ
วันนี้เครื่องครัวเราเยอะครับเพื่อนๆนี่ ต่อไป เอากระเทียมใส่กระทะระวังน้ำมันด้วยครับโอเค ตอนนี้ยังไม่ร้อนใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยนี่หมูสับ
ใส่ได้เลยครับไม่ร้อนเยอะ เคลียร์ๆเลยเคลียร์ๆเลยครับ
ของน้องปอใส่หมูสับแล้วนะ
อุ้ยน้องโปใส่หมูสับแล้วเหรอไม่ให้ดูเลยอ่ะ
อ่ะ นั่นไง นี่ดูของพี่ปื้มนะ
โอ้ว้าว
นี่ เราจะใส่ไปพร้อมกับกระเทียมเลย น้องโปรดใช้ตะหลิวได้เลยกระเทียมพอแล้วครับ
อุ้ยหอมเริ่มหอมแล้วครับนี่ดูครับดูครับนี่
อะไรมาเกี่ยว
เราทำอย่างนี้พี่ปื้มจับจับตรงนี้ทีนึงอ่ะน้องโปรดแม่พาจับมา
กด จับ ไปเพิ่มเอาข้างเดียวข้างเดียว อ่าจับไว้กดกดกดยี่ยี่ลงไป
อ่า จับจับไว้ อ่ะน้องโปรดมา
อย่าปล่อยกระทะนะ
อ่า เด็กหิวอ่าเออ
ดูตัวอย่างจากแม่ครับดูตัวอย่างจากแม่ครับ
นิดเดียวพออ่าน้ำมันหอยใส่น้ำมันหอยก่อน
อ่า
มันหน่อย
อันนี้น้ำมันหอย
อ่าเพิ่มความกลมกล่อมนะครับ นี่สวยม
แล้ว
โอเค
าก
เต็ม
พอ
อ่าไปเพิ่มขยี้ขยี้ขยี้ไปเรื่อยๆครับอ่าโอ้อะไรวะ หมูร่วงเตา นี่อู้สีของน้องโปรด
อ่าน้องโปรดมาเด็ดกะเพราใส่เลย
น้องโปรด เด็ดใบกะเพราใส่กระทะครับ
อ่า
นี่ขาดไม่ได้เลยครับผัดกะเพราต้องใส่ใบกะเพราครับ
เอาออดไหมอ่ะเนี่ย อันนี้เอาออดไหมอ่ะ
เด็ดเลยครับเด็ดเลย
โอ้พี่ปื้ม
ไม่ใช่ต้อง
เสียดายอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอ่ะใส่น้องโปรดใส่กะเพราแล้ว
น้องโปรดใส่ใบกะเพราแล้วครับ
พี่ปื้มเคยกินผัดกะเพรานะแต่แต่ต้องใส่หมูอย่างเดียว
อ่ะน้องโปรดผัดเลย
อืมที่โรงเรียนก็ทำให้แบบนี้ไหมครับเอาตรงที่แดงๆพริกลงด้านล่างครับอ่าระวังหมูหกอีกนะ
ไม่ใส่ ใช่
<laughs> หมูหกไปเยอะแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวแม่ไปช่วยพี่ปื้มบ้างพี่ปื้มปรุง
วัน
โอ้น่ากินมากครับ
พี่ปื้มปรุงได้เลยครับ
ปรุงอันนี้เหรอ
โอ้พี่ปื้มปรุง
ใช่ใส่เลยลูก อีกอีก
สามสี่
พอ อ่าอีกอันนี้สองอัน
นี่เครื่องปรุงนะครับ
แล้ว
ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ
ใส่ทีละอันครับใส่ทีละอัน
หมู่บ้านนี้เขาไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับ
<laughs>
ไม่เดี๋ยว
ใส่ทีละอันลูก
นี่
หนึ่ง
นี่นี่เดี๋ยวจะเค็มเกินนะ
อันนี้พอแล้วอันนี้พอแล้ว
หนึ่งสองสามสี่
เป็นสูตรของพี่ปื้มเองเลยใช่ไหมครับ
โอเค
นี่
ได้แล้ว
ของพี่ปื้มของไฟไม่แรงดีนะกำลังดีเลย
ใช่
ของน้ำโปรดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่
อ่าโอเค
โอ้เดือดปุ๊ดๆเลยครับเพื่อนๆเดือดปุ๊ดๆเลย ใส่ใบกะเพรา
จ้า
โอ้มีเสียงเป็ดเสียงไก่เลยนะครับกลางทุ่งนาเลยนะครับเพื่อนๆ
อ่ะพี่ปื้ม
ใบกะเพราหนูทำไมหนูเยอะกว่า
อ่ะผัด
จับด้วยครับจับกระทะด้วยนะ โอ้พี่ปื้มอร่อยแน่เลยอะ ใบกะเพราเริ่มสุกเราก็ยกกระทะขึ้นนะครับเดี๋ยวพ่อจะดับไฟให้นี่ครับดูแบบใกล้ๆเลยนะ โอเคยัง
ดูไฟดูไฟ
ดูไฟครับโอ้ไฟด้านล่างยังติดจริงๆนะครับเพื่อนๆนี่พอแล้วพี่ปื้มพ่อดับไฟให้นะ
หา
ระวังโดนกระทะนะครับ
อ่ะน้องโปรดเทใส่จานข้าวนะครับ
ว้า ว เสร็จแล้วครับเมนูผัดกะเพราไข่ดาวเด็กโดยที่ไม่ต้องใส่พริก กินได้เลยครับไข่ดาวใส่เลยครับพี่ปื้มครับ
เชฟกระทะเหล็ก
ใส่ซอสเพิ่มในไข่ดาวได้นะครับอ่าชิมแล้วชิมเลยครับเมนูตัวเองเป่าด้วยนะร้อนนะ โอ้โหวันนี้ครับเดี๋ยวมีลูกค้าอีกสองคนครับเขารอสั่งผัดกะเพราไข่ดาวสูตรเผ็ดครับ
นี่ได้แล้ว
โอเคชิมเลยครับ
ไม่ใช่คน
ซ่อมก็มีนะ
เอาซ่อมไหมลูก
เอาดิ ฝีมือตัวเอง
อร่อยไหม
ฝีมือตัวเองผัดกะเพราครั้งแรกอร่อยไหมครับกับครัวจิ๋วนี้
ขอลองอีกคำ
ยัง
ยังไม่ยัง
ยังไม่เต็มคำใช่ไหมครับช้อนจิ๋วครัวจิ๋วทั้งหมดเลยนะ
ยังไม่เต็มอ่ะ
ยังไม่เต็มอีกเหรอสามคำจะสามคำแล้วนะ นี่น้องโปรดกำลังจิ้มไข่อยู่ครับ อืมระวังจานร่วงด้วยนะเดี๋ยวอดกินเลย
ยังไม่เต็มอ่ะ
ยังไม่เต็มอีกเหรอ โอ้ชิมไข่ดาวด้วยไข่ดาวด้วย นี่น้องโปรดเอาไข่ดาวก่อนเลย
อุ้ยลวด
อืม ไม่อร่อยโทษใครไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าตัวเองทำเองนะครับจะว่าแบบแม่ทำกับข้าวไม่อร่อยไม่ถูกใจไม่ได้แล้วนะเพราะเราทำเอง
ยังอ่ะ
ยังเหรอเต็มปากแล้วนะยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอจานจะร่วงแล้วครับจับจานด้วยอ้าว โอ้พ่อท้องร้องเลยครับเพื่อนๆท้องร้องเหมือนพ่อไหมครับบรรยากาศก็ดี เมนูก็น่ากิน
ยัง
ยังเหรอจะหมดจานแล้วเนี่ยนะ สงสัยต้องมีจานที่สองแน่เลย สงสัยต้องผัดตัวเองเพิ่มแน่ๆเลยยังเหรอ
ยัง ยัง
ยัง <laughs> เพราะว่าพี่ปื้มอะ
ยัง
อร่อยของจริงแล้วล่ะดูดิเต็มปากแล้วจะหมดจานแล้วน้องโปรด กินทันไหมครับกินทันพี่ปื้มไหมครับ
ยัง ได้แล้ว
เป็นยังไงครับ
แปดเต็มสิบ
แปดเต็มสิบ โอ้ทำไมขาดอีกสองคะแนนทำไมครับ เค็ม
ไข่น้อยเกิน
โอ้ วันหลังต้องใส่สองฟองใช่ไหม
ต้องบอกให้คะแนนเต็ม
ให้ กี่คะแนนครับ
สิบ
สิบเลยเหรอโอ้โห
น้องพวกกิน กินไข่หมด
เฮ้ยปื้มพี่ปื้มกินจะหมดจานแล้วนะครับเพื่อนๆน้องโปรดครับโอ้ได้ครึ่งจานแล้ว เพื่อนๆลองเอาไปทำดูกันได้นะครับเมนูง่ายๆนะครับทำกินได้จริงครับ อืมสนุกด้วยอร่อยด้วยนี่นะครับกะเพราผู้ใหญ่เริ่มแล้วนะครับ
เราใส่พริกด้วยนะ
ใส่พริกแล้วก็กระเทียมนะครับตอนนี้น้องโปรดเขาข้าวติดเต็มหน้าเลยนะครับเพราะว่าเขา กินข้าวหมดจานเลยครับพอแล้วครับมาเตรียมมาเลยเตรียมมาเลยเดี๋ยวรอหมูสุกก่อนครับ
อุ้ยหอมมากเลยหอมแล้วอ่ะ
โอ้ยของผู้ใหญ่หอมครับนี่ผู้ใหญ่ใส่พริกนะครับอันนี้พริกสองเม็ดนะครับเดี๋ยวพี่ปื้มกินเสร็จแล้วก็ขอเป็นพริกสามเม็ดนะครับกระทะควันขึ้นฉุยๆเลย
ต่อไปจะเป็นไข่เจียวบ้าง
นี่เนาะ โอ้ควันขึ้นเลยครับ
ไข่ดาวที่อร่อย
ไหนใบกะเพราน้องเอาไว้ไหน
ใบกะเพราใส่ได้เล
ใบกะเพรา
ย ใบกะเพราเอาไปคลุกอะไรมาหรือเปล่า นี่ลงไปแล้วใบกะเพราของเรา นี่เชฟกระทะสแตนเลส
เชฟกระทะห้าง
อุ้ยกินหมดจาน
อันนี้เชฟกระทะสแตนเลสนะครับ
หมดจาน
โอ้พี่ปื้มสองจาน
เบอร์หมดแล้วสองจานครับเตรียมกะเพราผู้ใหญ่ครับ
มาโคกโคกโคกอุ้ยของน้องปอดสุกแล้ว
ตามเลยครับโครก
ของพ่อดิ
เอาของพ่อโอ้ข้าวติดปากด้วยนะ
พูดผิด
อู้น่ากินอย่างนี้เลยอ่ะท้องร้องอ่ะพี่ปื้มตำพริกให้ละเอียดแล้วก็อย่าเอาตาเข้าไปใกล้นะครับเพราะว่าพริกจะกระเด็นเข้าตาได้นะครับโขลกให้ละเอียดครับโขลกให้แตก
อ่ะของพ่อพอแล้วของพ่อพอแล้ว
อ้าวใส่จาน
สูตรสูตรพ่อ
โอเคครับ
พอแล้ว
เอาน้ำโปดับเตาหน่อยครับ ดับไฟครับ อู้เยี่ยมเลย
โอเค
พริกแตกๆสวยแล้วครับสวยแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกระเด็นใส่โอเค
เติมน้ำมันได้
แพ้แล้ว ขอมีดหน่อย
ไม่ได้
ไม่หนูจะ
โอเค
ใส่เลย
อ้าวรีบ
โอ้ย ร้อนแล้วร้อนแล้ว
ร้อนแล้วร้อนแล้วรีบใส่ครับรีบใส่ครับ นี่พริกกับกระเทียมนะครับผัดกะเพรานะครับ
ตะลิวอะตะลิวอะตะลิวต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 ิว
เมื่อกระเทียมกับพริกหอมเราก็ใส่หมูสับ
อันดา
วันนี้แม่เขาใช้มือหน่อยนะครับเพราะว่าเราอยู่กลางทุ่งนานะครับเครื่องมือเราไม่เยอะ นี่
ไหนมีดล่ะ
แล้วเราก็ขยี้หมูไปเรื่อยๆใช่ไหมครับพี่เพิ่ม
ใช่
ขั้นตอนนี้ นี่นี่นี่โอ้โห
เต้นไปด้วย เชฟกระทะเหล็ก
นี่ นี่เชฟกระทะสแตนเลสนะครับ นี่นะครับเราสามารถเอาประสบการณ์ตรงนี้ไปใช้ในชีวิตจริงตอนที่เราโตได้เลยนะครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆโตผู้ปกครองไม่อยู่บ้าน เอ้ยไม่ใช่เราต้องโตก่อนนะ อ่าถ้าเป็นเด็กๆไม่สมควรทำนะครับเพราะว่าไฟอาจจะไหม้บ้านได้นะครับ
พี่เพิ่มปรุงครับ
ปรุงครับอันนี้อะไรครับ
ซีอิ๊วขาวอ่าน้ำมันหอย
ซีอิ๊วพอแล้วครับ น้ำมันหอยอ๋อ เยิ้มๆเลยกะเพรากี่ใบดีครับ
เอาหลายๆใบ
อ่าหลายๆใบเลยเราไม่เอาก้านนะครับเอาใบ ใบกะเพราแต่เด็กๆอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ได้ชอบเลยอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่ามีกลิ่นใช่ไหมครับ
ไม่ชอบเลยปุ๊บไม่
อ่า
กินไม่เป็นเลย
ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยใบกะเพราพอแล้วเดี๋ยวเต็มกระทะเกินไปกระทะเราจิ๋วนะครับเราครัวจิ๋ว
ยัง เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เราครัวจิ๋วครับเราใส่ได้ไม่เยอะ
ครับ ยังยังยังไม่หมด
ดูพี่ปื้มเด็ดกะเพรานะทุกคน
เสียดายครับติดที่ก้านเยอะเลย อ้าว
ไป
ปิดเตาเลยครับ
ดับไฟดับไฟปุ๊บโอเค
ค่อยๆเทลูก ค่อยๆเท
ห้ามโดนกระทะเลยนะครับขั้นตอนนี้ครับ
โอเคเดี๋ยว
สวยมากหอมมากขอไปกินกันไปนั่งกินกันปะ
เราจะยืนกินเลย
มาตอนนี้เมนูเสร็จแล้วนะครับพ่อกำลังถ่ายคลิปอยู่แต่พ่อไม่มีมือกินนะครับ น้องโปรดป้อนพ่อได้ไหมครับ อ๋อครับแม่ชิมแล้วครับ
ดูแม่กินแม่กิน
แม่ชิมแล้วนะครับแม่ชิมแล้วนะครับ
อร่อยมาก อร่อยเลยทุกคน อืมกินข้าวกลางทุ่งนา
อะไร
อ้าวพ่อไม่มีช้อนเหรอมีแต่ส้อมเหรอ
นี่
โอ
นี่ไง้แม่พกมาอยู่
ใช้ทัพพีเลยเหรอครับน้องโปรด
อ่ะอ่ะขอช้อนให้พ่อ
ตักทัพพีให้ครับ
ไม่หนูเดาอันนี้
อ่ะ
อ๋อโอ้ ให้ชิมทั้งทีให้ชิมพริกเลยอ่ะ
โอ้
อืมอร่อย อร่อยจริง
พริกหกหมดเลย
พริกหกหมดเลยพริกอร่อย พริกไม่เผ็ดนะนี่แม่กินจริงๆนะครับ
อุ้ยอุ้ย
กินได้จริงๆนะครับทำจริงกินได้จริงๆนะครับไม่ได้ทำเล่นนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มือกบอ่ะทำพริกเผ็ดอ่ะ
อืมอร่อยมาก
กบเผ็ดอ่ะ
นี่พี่ปื้มกำลังตักช้อนใหญ่ให้เลยโอ้โหมา นี่เลยครับ
ตั้
อื
ม
ม เอาช้อนดีๆได้ไหมกินยากอ่ะ อร่อยมากๆเลยครับเพื่อนๆอ่าพี่ปื้มป้อนเลยครับ
เออ แล้วไหล
อ่า อ่าเร็วๆครับ
อ้ำ
อืม อร่อยครับเพื่อนๆฝีมือน้องโปรด
ป้อนพ่ออีกป้อนพ่ออีก
เออพริกเน้นๆจาน
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะจานแม่เหรอครับ
ใช่
แม่พริกพริกพ่อหมด
อืม จานแม่จะเป็นกลิ่นใบกะเพราซะเยอะนะครับ
อุ้ยไม่เป็นไรพริก
แต่เพราะว่าจานน้องโปรดที่น้องโปรดทำให้พ่อจะอร่อยกว่าสำหรับพ่อนะ
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อไปกินกันก่อน
กระเทียมเต็มๆ
อืม โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้สนุกมากๆเลยกับครัวจิ๋ว
อุ้ย
อี พี สองกับเมนู
ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว
ไข่ดาว ติดตาม อี พี สามนะครับว่าครัวจิ๋วเราจะทำอะไรเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ